สวยสวยสวยฮิวฮิวฮิว อะไรอะไรอะไร มันมีคนฮิวอ่ะรอบนี้ ทำอะไรน้อง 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 เฮ้ยเฮ้ย
คำเตือนรายการต่อไปนี้ไม่เหมาะกับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี เพราะอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม เพศ และการใช้ภาษา ถ้ารู้ตัวว่าไม่มีผู้ใหญ่มาดูด้วย ก็ปิดไปซะ ปิดไป ปิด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 นี่
เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้เราไปอยู่กับเกม Marvel Rivals อีกแล้วนะผมหลังจากคลิปที่แล้วมีคนขอผมไว้ว่าให้เล่น Hawkeye ให้ดูหน่อยได้เลยจัดไปพี่ชายไนเจล <laughs> Hawkeye เล่นอย่างวะเนี่ยคลิกซ้าย Blast Arrow คลิกซ้ายอีกทีนึงก็คือยิงธรรมดาโอเคไปเรียนรู้ในเกมเอาลุย
I think I was chosen to do some good in the world.
เฮ้ยกดชิปทำอะไรอะฟันเหรอไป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 
Sonic Boom!
อุ้ยอยู่ในโหมดเรียนรู้อยู่ในโหมดเรียนรู้โอ้โหโดดได้สูงอยู่เนี่ยพูดเป็นเล่นพูดเป็นเล่น โอเค นี่ โอ้ยโอ้ย เข้าไปยึดหน่อยเพื่อนเข้าไปยึดหน่อยโอ้โหไม่มีเข้าไปยึดเลยเหรอไอ้ยี่กู Hawkeye นะเว้ยไม่ให้กูเข้าไปข้างในจริงเหรอ มาเพื่อนกูมากูมากูมา
Looking sharp!
เฮ้ยมันโยมชุดที่วัดเล่นไอ้เหี้ยเพื่อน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 เข้าไปในวงเข้าไปในวงกูขอร้องไปในวงหน่อยเข้าไปในวงหน่อย เหี้ยอะไรคือเข้ามาแพ้ไว้สัตว์โอ้โห อะไรกูยังไม่ทันทำอะไรเลยเหี้ยเอาไหม
Anybody can shoot a gun, a bow. Now, that takes skill.
ทุกคนแบบสามารถป้องกันปืนได้แต่ว่าธนูไม่อันนี้คือน้องที่ร้านเหล้าส่วนอันนี้คือเพื่อนเรา <laughs> ไป เอาดีเฮ้ยไม่โดนโอ้โห ช่วยอยู่เพื่อนระยะไกลระยะไกล
Nowhere to hide.
ไม่โดนเชี่ยเข้ามาใกล้ๆก็โดนนี่น้องน้องอย่าเข้ามายิงรัวๆแบบเน้นๆเน้นๆเอ้ายี่ได้ใครตายอ่ะเพื่อนเราอ่ะ
Yeah, I earned that one.
<laughs> สไปเดอร์แมน อย่าเข้ามาครับอุ้ยอุ้ยหนึ่งคนหนึ่งนัดหนึ่งคนหนึ่งนัด อย่าเข้ามาครับ อย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามาครับ โอ้ยกำลังจะปล่อยตัวอีเลยเฮียมันแรงขนาดนี้เหรอเนี่ย โหตัวเราแบบอ่อนมากมันถึงแบบเลือดน้อยมากโอ้โหเรายิงไม่โดนนี่แหละแล้วเรา200เองเหรอโอ้โห Hawkeye เป็นคนธรรมดาเนาะไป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 เดี๋ยวเพื่อนกำลังไปกำลังไป ชาร์จรอชาร์จรอ พยายามพยายามอยู่พยายามอยู่ อย่าเข้ามาใกล้ผมอย่าเข้ามาใกล้ผม เฮ้ย ลงมาดิ ลงมาลงมา ไหนอะอยู่ไหนอะ ไหนอะอยู่ไหนอะ ไอ้ โอ้โหไอ้เหี้ยไปเก็บเลือดนั่งโดดไปโดดมาไอ้เหี้ยโอ้ฝั่งนู้นมันยึดโหดจังอะ ถ้าเราไม่เล่นแบบตัวแบบวิ่งเข้าไปยึดข้างในมันคือจะไม่มีใครเข้าไปยึดเลยจริงเหรอวะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ยิงฝุ่นไปก่อนยิงฝุ่นไปก่อน เดี๋ยววะนี่ไง ไม่โดนไม่โดนโอ้ยเหี้ยเมาส์ไวมาก เฮ้ยไอ้เหี้ย อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาครับอย่าเข้ามา
Needed that boost.
สวยสวยสวยฮิวฮิวฮิวอะไรอะไรอะไร จะมีคนฮิวอ่ะรอบนี้ ทำอะไรน้อง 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 เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะไรที่มันคินเลยที่มันคินเลย ยึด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  ไอ้นี่อะไรอะ อะไร อุ้ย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 เอาตายเลย เอาไม่ตายติดอยู่ในนี้ติดอยู่ในนี้เอ้ามันพาลงไปตายเฮ้ยอะไรไอ้เหี้ยโคตรโกงเลยสัสเฮ้ยหยุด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 ไปรีบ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 ไป skill ulti เราทำอะไรได้ไม่รู้ ไม่รู้
Never miss.
I never miss I never miss กูยิงกู ใส่กูซอย
Can't dodge this one.
ซอยซอยมันดิ
You know, needed that boost.
ดิ double kill กู double kill กูยิงมั่วกูยิงยับกูยิงยับ
Looking sharp.
กูยิงมั่ว กูจะไม่ไหวแล้วเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย ยึดไว้ยึดไว้เออ เออ มาดิมาดิ อะไรใครทำอะไร ใครจะทำอะไรใครจะทำอะไรโอ้ยยุ่งโกงเหรอเนี่ย ulti มันน่ะมาจากตรงนู้นชัวร์เล็งรอเลยเฮ้ย
Captured more than half of the mission area.
ไม่โดน อะไร
Keep going.
อะไร ไม่มีเว้ยเฮ้ยยึดยาวยึดยาวยึดยาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นำคันนำคัน อุ้ยโดนเนี่ย เฮ้ย สวยสวยสวย โอ้โหเจ็บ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  โอ้ โหใจเย็นใจเย็น
I saw them sneak up miles away.
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ต้องดุยต้องดุยต้องดุยไปไปไป โอ้ยังจะเก็บเลือดเลยเหี้ยมันเดินช้าเกินอ่ะมันเดินเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอวะจะแพ้อีกแล้วเหรอ no อะไรอ่ะ
Still fighting.
แพ้อีกแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหผมว่าเราก็ทำดีอยู่นะ
Can't expect to win them all.
Defeat แพ้โอ้ MVP มึงเอาไปเลยไอช็อตไอ้นี่มึงใช่ไหม ไปแดก5ตัวไอ้เหี้ยเวอร์เกินแล้วก็ดูที่สกอร์เราเฮ้ยเราก็ไม่แย่นะเราเข้ามาตอนด่านที่2แล้วบ้านเรา kill 12เลยโอ้โหตาย5เองขอดูไฮไลท์เราได้ไหมว่าไฮไลท์เรามันอะไรเทพโอ้โหสู้ตัวตัวกับอันนี้เหรอ อันนี้คือไฮไลท์เหรอ อ๋อ
Needed that boost.
ไม่โดน เมาส์มันไวอ่ะผม เลื่อนนิดนึงมันไปไกลแล้วนะ ยิงฟรีอีสปอร์ตยิงฟรีอีสปอร์ตยิงฟรีอีสปอร์ต
You're too loud.
เอาดิ เอาดิ อ๋อนี่คือ MVP แล้ว one more round แมตช์ฟาว แมตช์รีบผมอยากเล่นกับตาอเมริกาว่ะ
Well, you can't expect to
ขอแบบเข้ามาตั้งแต่ต้นเอ้าเข้ามาแพ้เลยกูอันนี้หนักเลยนะกูยังไม่ทันเล่นเลยเนี่ยอะไร อะไรก่อนตลกและไอสัตว์กูเพิ่งเข้ามามึงอย่าเอากูไประหว่างแบบกลางแมตช์ได้ไหม มา ขอแบบเริ่มต้นเลยได้ไหมไม่เอาไปแบบกลางแมตช์ใครละ
Freedom's an idea that will never die.
อัน freedom idea never die วะไปกัปตันอเมริกา I can do this all day อันจริงๆจริงๆแล้วอ่ะตัวละครที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่งใน Marvel ก็คือ Punisher นะผมยังไม่ได้เล่นเลยว่ามันเฟี้ยวดิ
Before you attack,
เฮ้ยโอ้ โหโล่
get ready.
เอ้ยเหี้ย skill วิ่งมาแล้วเว้ย กด E ตาโอเคเด็บพุ่งโอเค โอ้ยอ๋อกดอันนี้ได้เหรอไป
All you need to do is capture the mission area.
ฉันนำเอง Avenger Assemble ลุย
Got it?
เอาไปโล่ความยุติธรรม กัปตันอเมริกา ต้องลุยเว้ย
Always count on me, partner.
ตบผู้หญิงอเมริกาชอบ โอเคโอเคมีคนยิ้วมีคนยิ้ว ทำอะไรทำอะไรฮะ ทำอะไรมึงทำอะไร ทุบ มาดิ
You're never alone.
เพื่อนกูหิวโหดเว้ย เอาดีชนะเหรอง่ายจัง ง่ายจัง อ๋อยืดพื้นที่ไปเรื่อย
Help get that vehicle to its destination.
แล้วไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยทางนู้นโอเคตะตูไปจากทางนู้นเข้ามาอเมริกาไอ้สัตว์ เฮ้ยกูจัดการได้
That's the boost I needed.
อยู่ไหน จะโคใหญ่อะไรตั้งหนาวะฮะ อยู่ไหนอยู่ไหนไปไหนต่อเนี่ยไม่รู้ทางนู้นเหรออ๋อโอเคดันต้องดันนั่นไป โอเคกระดึบกระดึบ อะไรฮะอะไร Punisher อะไร นี่เก่งเหรอเก่งเหรอแมกนีโต้เหรอฮะเก่งมากเก่งมากมาก ใส่หมด ใจเย็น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 เพื่อนเราไม่อยู่เพื่อนเราไม่อยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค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 หิวหน่อยเพื่อนหิวหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อยเพื่อนกูอยู่ไหนเพื่อนกูอยู่ไหนอะไรไม่อะไรไม่ไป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  เฮ้ยกัปตันอเมริกา ulti คืออะไรวะไม่รู้ต้องไปลองยังไงเพื่อนนำหน่อยเฮ้ยกูวิ่งได้นี่หว่า <laughs> มาแล้วเพื่อนมาแล้ว อะไรอะไรใครบ่นอะไรใครบ่นอะไรฮะใครบ่นอะไรใครบ่นอะไร เฮ้ย ulti เอาผู้หญิงก่อนเลย ตายตายไหนใครอยู่ไหนใครอยู่ไหน ulti กูจะหมดแล้วเพื่อนโอ้โห มานี่กูมาหามึงถึงที่แล้ว มาดิมา
Can't beat battlefield medicine.
ดิ มาดิ ทำอะไรทำอะไรอุ้ยนู่นอยู่นู่นอ่ะนี่ มานี่กูเข้ามาหาถึงที่เลย โอ้ยโอ้ยใจเย็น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  อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่เจ็บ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 แค่เราเจ็บแค่เรา
Be ship-shape in no time.
อยู่หน่อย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 เออกูเข้ามาแล้ว เข้ามาดิเข้ามาดิ ชอบอยู่ด้านหลังแบบยิงฟรีเหรอฮะ ฮะชอบอยู่ด้านหลังแบบยิงฟรีอุ้ย ฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อย
You get a weapon. You get a weapon. You get a weapon.
อืออือ อืออือ อือ อือใจเย็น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  กัปตันอเมริกาถอยกัปตันอเมริกาถอย ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่เอ้ยอะไรอะไรฮะ ฮะเก่งมากเก่งมากมากฮะมาดิเก่งมากมากเหรอ โอ้โห รอแป๊บมึงลงมาดิ เอาอะไรชนะเหรอ
Another epic victory!
วู้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่บอกเลยว่าไม่เท่าไหร่น้องชนะอีกแล้วครับท่านกัปตันอเมริกาเล่นง่ายเดี๋ยวอีกสักเกมไปรอบนี้ขอเป็นอะไรดี Black Widow มีไหมเออ Black Widow สาวสวยทำอะไรได้บ้างฮะตีฮะเดี๋ยวก่อนแค่นี้เหรออ๋อโอเค ฮะ skill ง่ายจัง เฮ้ยใครเป็นอะไรวะ ลอย ลอยเหรอฮะ ว้าใครมันลอยแล้วมันยิงเราวะ อ๋อ Star-Lord รอแป๊บรอแป๊บเฮ้ยหลบไปหุ่นยนต์ช้า เราจะแพ้ไม่ได้เอ้ยโอ้โหบอกแม่งช้าแม่งใส่เลย เอาลุกหลบได้โห มาดิ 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 มาดิมาดิ โดน เอาดิเอาดิ sniper rifle น่ะน้องเหรอ ผมมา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  เฮ้ยใครยิงวะ
I'll patch you up.
Every little bit helps.
เออ เอาดิ
On the move again.
เอาดิ เอาดิโดน โดน โดน เย็นเย็นเย็นเราได้อยู่เราได้อยู่ โดน เอาดิตาย เฮ้ยใครเป็นตรงนี้โอ้ Scarlet Witch เหรอเราดีกว่า Scarlet Witch ไปเว้ยมีพลังการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงอ๋อกด shift สามารถล่องหนได้เหรอเยอะโกงจ้า ตีใกล้ตีไกลเนี่ย
They hit a checkpoint. Now might be a
ตีขวาตีไกล
stop them.
โอเคตีขวาตีไกล อะไรโดนอะไรเนี่ยโดนอะไรเนี่ย
Oh, sweet. Okay, hold your horses.
อะไร
I'll deploy another
โอ้กด shift กด shift แล้วแบบ
Goodbye.
โอ้ยโหเหี้ยโกงอย่างเนี้ยโกงอย่างเนี้ยเฮ้ย
Chaos always prevails.
เฮ้ยเอาดิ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  เฮ้ยเหี้ยโกงจัด แม่งแบบพลังบีบคออ่ะเหี้ยโคตรโกงอ่ะ เฮ้ยเราเกิดได้เลยเหรออะไรเนี่ย นึกว่าแบบเป็น cutscene ของคนอื่น ไอ้เหี้ยดิ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ใคร VR Venom อะไรแถวนี้ไอ้สัตว์ฮะเป็นอะไร เจอกูพลัง VR Venom หลบก่อน อีกูโผล่มาอีกทีตายน้อง อะไรอะไรอะไรพลังตีกูมาแล้วกำลังไปเพื่อนกำลังไป ทำอะไรอ่ะเหี้ยไม่รู้ ทำอะไรน้อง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 กูจี้กูจี้แล้วกูจี้แล้วกูจี้สุดกูจี้จนตายกูจี้จนตาย เอาดิกูจี้กูจี้กูจี้ นี่กูเก็บเลือดด้วย อะไรอะไรอะไร เอาดิเอาดิจี้กูจี้กูจี้ เย้ยมันเพิ่มเลือดไปจากไหนวะไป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  กดอีทำอะไรได้ไม่รู้เลยเนี่ย จี้กูจี้กูมาด้านหลังแล้วกูจี้กูมาด้านหลังแล้วกูจี้เฮ้ยโอ้โหมันฮิวมันฮิวโหดมันฮิวโหด ฮิวเหี้ยอะไรฮะมึงฮิวอะไรมึงฮิวทำไม มึงฮิวเหรอหรือใคร อ่ะดิอ่ะดิลงมาดิเอาดิ เอาดิกูก็ยิงได้เอามาดิมาดิมาดิ มาดิไอ้เหี้ยกลัวปะล่ะ เฮ้ยมึงอ่ะอันนี้ อันนี้อันนี้บีบคอบีบคออุ้ย ตายครับน้อง ดันกลับดันกลับดันกลับชนะปะ มันดันไม่เสร็จชนะ ไอ้เหี้ยชนะเว้ยเราไม่ได้ MVP ได้ไงวะโอ้โหคิวเยอะนะนี่เราเข้ามากลางคันนะเว้ยเราคิวได้ขนาดไหนเยอะมากโคตรเวอร์เลยวะทำ damage โอ้โห 5,000 ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเราเข้ามาตอนที่2ก็2ครึ่งนะมันมี3เราเข้ามา2ครึ่งจอดโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เราขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผมก็เช่นเดิมถ้าอยากเห็นผมเล่นฮีโร่ตัวไหนอะไรยังไงนะผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับผมอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าผมเล่นให้ดูแน่นอนโอเคไหมจริงๆแล้วมีฮีโร่ที่อยากเล่นอีกมากมายนะมีมูนไนท์เงี้ยผมไม่เคยดูแต่เขาบอกว่าโหดมากอุ้ยฮีโร่น่ารักน่ารักก็มีนี่โคตรเท่เลยนะผมก็และสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะผมสำหรับวันนี้เจอกัน